สวัสดีครับผมวันนี้พ่อพราหมณ์มานอกพื้นที่นะครับพอดีมาสำรวจต้นไม้ป่า ที่จะเอาไปปลูกที่บ้านสวนธรรมนะฮะวันนี้ก็ได้มาที่อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์นะฮะตำบลน้ำเขียว นะครับมาดูกิจการของพี่โอนนะฮะ พี่โอนนี่แกทำเพจเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะพันธุ์กล้าไม้ขาย นะฮะตามรอย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะก็คือตามรอยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะครับผมเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะพามาดูกิจการของพี่โอนนะฮะว่ากิจการของพี่โอนนี่เป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะพ่อพราหมณ์นี้ตั้งใจจะ มานำ กล้าไม้นะฮะไปปลูกที่บ้านสวนธรรมนะฮะเพื่อให้เกิดความร่มรื่นนะฮะให้ปลอดแก่ชุมชนหรือให้ปลอดแก่ผู้ที่มาเยี่ยมมาเยียนมาพักผ่อนหย่อนใจสืบต่อไปในภายภาคหน้า นะครับผมเดี๋ยวพาไปดู พบกับพี่โอนนะฮะเจ้าของ เขาเรียกว่าศูนย์เรียนรู้นะฮะมีพันธุ์กล้าไม้ขาย หลายๆสายพันธุ์นะครับแล้วก็ พี่โอนแกทำเองฮะ ทำเองเพาะพันธุ์กล้าเองเนี่ยฮะ นะครับเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะกลับกล้องให้พาดูนะครับกล้าไม้แต่พ่อพราหมณ์ไม่เซียนนะฮะเรื่องของต้นไม้แต่ว่าเป็นคนรักต้นไม้ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบป่า นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะฮะว่ากล้าไม้พี่โอนแกเตรียมไว้นี่มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะ ต้นที่เราเห็นนี่ก็คือ ถ้าพ่อพราหมณ์เดาไม่ผิดนะ ต้นนี้โอ้โหไม่อยากจะเดาเลยนะครับ <laughs> นี่นะฮะ กล้าไม้ของพี่โอนนะกิจการ อันนี้ก็จะมีที่กรองแสงนะสแลนเป็นแปลงสาธิตการเพาะกล้าไม้นะฮะแปลงสาธิตพันธุกรรมพืชนะแสดงว่าพี่โอนต้องมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์กล้าไม้ป่าขายนะครับพร้อมกับทั้งการต่อยอดการตัดแต่งตกแต่งพันธุกรรมไม้นะฮะเพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับ อันนี้จะเป็นต้นหมากนะฮะเนี่ยต้นหมากเห็นไหมครับต้นหมาก นะฮะอันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรพ่อพราหมณ์ไม่แน่ใจแต่รู้สึกดูจากต้นแล้วนี่สวยมากครับ น่าจะเป็นต้น เดี๋ยวนะพ่อพราหมณ์คิดก่อนน่าจะเป็นต้น ราชพฤกษ์ฮะหรือต้นคูนนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นคูนนะครับผม อันนี้ไปดู แปลงสาธิตนะฮะเพาะพันธุ์กล้าไม้ของพี่โอนฮะ ก็พี่โอนก็ทำกิจการตรงนี้มาก็นานแล้วนะครับแต่พ่อพราหมณ์ยังไม่ได้คุย กับพี่โอนเป็นการส่วนตัวเลยนะครับอันนี้แบบ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะนี่คือหลักการปลูก นะครับนี่ ปลูกกล้วยนะฮะเนี่ย มีกล้วยมีข่า นะฮะมีหมากนะฮะมีพริกเห็นไหมฮะ นี่ต้นกล้วย นะฮะต้นหมากเห็นไหมฮะ ต้นพริกนะฮะนี่ต้นพริก นี่ก็ต้นข่า นะครับนี่แล้วก็ต้นนะฮะ มะเขือเปราะ นะครับ มะเขือเปราะในแปลงหนึ่งตรงเนื้อที่ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะ เกิน1ไร่ฮะ ตรงนี้นะแต่ว่าสามารถที่จะจัดแจง ลงได้อย่างลงตัวเลยนะฮะอันนี้พี่โอนครับพี่โอนสวัสดีครับพี่ พี่โอโนสัมภาษณ์หน่อยครับพี่วันนี้โอ้โหมาเยี่ยมเยียนถึงพี่เลยถึงที่เลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พอดีผมว่าจะมาสอบถามพี่ครับ เกี่ยวกับเรื่องของผมอยากจะได้พันธุ์กล้าไม้ไปปลูกที่บ้านสวนธรรมสักหน่อยฮะพี่
ครับครับ
ว่าอยากจะได้สัก1,500 ต้น
ครับผม
แต่ว่าจะ นำไปทยอยนำไปทีละ 100 200 100 200อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ก็เลยมาปรึกษาพี่นิดนึงฮะ
ครับผม
ไหนพี่อันนี้พี่กำลังปลูกอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เราจะทำเรื่องของต้นพันธุ์นะครับ
ต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์แปลงนี้จะทำเป็นแปลงสาธิตเป็นเรื่องของพันธุกรรมพืชครับตอนนี้เรากำลังปลูก
ครับ พันธุกรรมพืช
ครับตอนนี้เรากำลังปลูกกระเจียวครับ
อ๋อ
กระเจียวเป็นแปลงกระเจียวแต่ว่าเราไม่ได้เอาดอกนะครับเราจะเอาเมล็ดอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งดอกสามารถมี250เม็ดครับตัวนี้
ครับ
ครับแล้วก็ดอกเราจะแบ่งปันญาติพี่น้องไว้ทาน
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาหารป่าหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งครับ
ครับ สุดยอดเลยนะฮะดอกกระเจียวหาทานยาก
ครับทาน
หาทานยากแล้วก็มีราคาด้วยนะฮะ
ครับตอนนี้
เพราะว่าเป็นดอกเขาเรียกดอกอะไรนะพี่ดอกป่าเนาะ
ดอกป่าครับตอนนี้
ดอกป่า
ครับดอกป่า
หายากนะครับเนี่ย
แต่ว่ามันจะขึ้นดอกมันขึ้นแต่ว่าเราจะเอาเรื่องของเมล็ดพันธุ์ทำอย่างเดียว
อ๋อ
เราจะปลูกเรื่องของเมล็ดพันธุ์ครับเพราะว่าขึ้นมามันจะสวยมากครับ
ครับ ครับ
นี่ครับ
นะครับ
นี่ครับ
โอเคครับพี่
พวกนี้ก็เรื่องของเมล็ดพันธุ์แต่เราเก็บไป3-4 รอบแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เราจะไว้พันธุ์ครับ ไปทำพันธุ์อย่างเดียว
อ๋อครับ
ปีหน้าจะขึ้นมา ยาวเลยพรึบเดียวทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
น่าจะเป็นงั้นครับ
ขอโทษนะครับพี่โอนทำตรงนี้นานหรือยังครับพี่มีความแรงบันดาลใจมาจากไหนทำไมถึงมาทำอย่างนี้ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของผมศรัทธาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมากผมศรัทธารัชกาลที่9มากในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
หัวใจ ครับครับ ครับพี่ ครับ
บางคนถามว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำไม่ได้แต่ว่าผมมองว่าถ้าเรามีความศรัทธาถ้าระเบิดจากข้างในเราสามารถทำได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ความศรัทธาเรา
ครับ ครับ
ครับผมนอนไม่เหมือนคนอื่นทานไม่เหมือนคนอื่นครับผมตื่นตี
ครับ
2:30นอนไม่เกิน2
ครับ
ทุ่มทุกวันครับ
ครับ
ผมจะทำเป็นวิถีชีวิตนะครับ
ครับผม
ผมจะอยู่แบบนี้ทุกวันทุกวัน
อ๋อครับพี่
จะไม่มีใครบังคับเรา
ใช่ฮะเป็นเจ้านายตัวเอง
เรา บังคับตัวเราเองครับนั่นแหละครับนั่นครับ
ใช่ครับพี่มีอิสระเสรีด้วย
ครับจะมีความสุขมากในการทำนี้ครับ
<laughs> ใช่ฮะ
สุขครับ
แสดงว่าถ้าพี่โอนทำจิตทำใจได้อย่างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้แสดงว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมีความสุขเนาะพี่เนาะ
มีความสุขครับบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ใช่
คือเราไม่ยึดติดเราไม่อะไรทั้งสิ้นครับเราอยู่ในวิถีธรรมชาติครับ
ค่ะ ฮะ ครับผม
จะมีความสุขมากครับ
แล้วสำคัญก็คือเราก็มีรายได้ด้วยนะพี่เนาะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
ครับที่เราสามารถจุนเจือครอบครัวครับแต่ความสุขจริงๆคือเราต้องค้นหาตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ อ๋อ
ชอบอะไรถามจริงๆว่าตัวเองชอบอะไรเมื่อก่อนเราชอบเรื่องอีกแนวหนึ่งเรื่องของทางโลกแต่เดี๋ยวนี้เราชอบเรื่องของทางธรรมเรื่องวิธีธรรมชาตินะครับ
ครับ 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 ครับผมโอเคครับขอบคุณมากฮะพี่โอนฮะ
มาเชิญทางนี้ มาเชิญทางนี้
ครับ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  เดี๋ยวตามพี่โอนไปดูนิดนึงนะฮะพอดีพ่อพราหมณ์จะคัดคลิปให้ได้2 ตอน <laughs> เดี๋ยวจะคัดคลิปให้ได้2 ตอนนะฮะอันนี้จะพาดูนี่ที่แปลงเพาะพันธุ์นะครับเมื่อกี้ที่พี่โอนพูดไปนะฮะอันนี้เป็นแปลงเพาะพันธุ์เดี๋ยวจะพาไปดูพันธุ์กล้าไม้เอาพันธุ์ทางนู้นเป็นพันธุ์ยังไงครับพี่แปลงทางนู้น
ไอ้ตรงนี้เป็น โซนเป็นโซนครับ
อ๋อแบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปนะฮะเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้พ่อพราหมณ์เบรกเอาไว้ก่อนฮะเดี๋ยวตัดเป็น2คลิปนะครับผมเนี่ยเป็นแปลงเพาะพันธุ์ตัดแต่งพันธุกรรมพืชฮะหลักๆก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นข่าไม่ว่าจะเป็นกล้วย หรือไม่ว่าจะเป็นดอกกระเจียว หรือไม่ว่าจะเป็นโอ้โหนี่พืชผักสวนครัวเป็น10 10อย่าง 20 อย่างฮะมาอยู่ในแปลงนี้นะครับก็สามารถกินได้อะไรได้และที่สำคัญก็คือดอกกระเจียวสามารถที่จะเอาเมล็ดมาเพาะพันธุ์แล้วก็ ไปจำหน่ายต่อยอดได้ส่วนดอกก็แบ่งปันชุมชนให้รับประทานนะครับ อันนี้นะฮะเพาะแปลงสาธิตการเพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับของพี่โอนนะฮะอยู่ที่ตำบล น้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับพ่อพราหมณ์ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาคลิปใหม่ตอนใหม่อีกหนึ่งตอนนะครับผมที่จะยาวเกินไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ